เอาชัวร์ๆเอาคนที่แบบว่าน่าจะเต้นได้อะไรเงี้ย
วันนี้เพื่อนบอสไปปะเดินแบบอะ
น่าจะไป เดี๋ยวลองไปถามมันนี่ก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
รับงานเปล่า
เออถามรับงานป่ะ
ฮะ อุ้ยรับงานตอนปิดเทอมเปล่าเอาเงินไปกินขนมเดี๋ยวพี่ให้ไม่เยอะนะ
ห้าคนสองร้อยอ่ะ
เออ
มันก็เกินไป
อ่ะต่อมา ช่วงนี้ไม่น่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงไอติม
ช่วงช่วงนี้ไม่ต้องซ้อมไม่ไม่ช่วงนี้เต้นอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องร้องอ่ะสบายไปแล้วไม่ต้องซ้อมเพลงเนี่ยช่วยเยอะแล้วนะเนี่ย
ไอติมปันนี้
อุ้ยมันไม่สบายนะต้อง
ทำไมอีกอ่ะ
เอาจดดิว่าเต้นอย่างเดียว
ปัญหาเยอะอีกจังเลย
ได้แหละเดี๋ยวก็ทันแหละมั้ง
ก็เดี๋ยวว่า
เอ้า
ทันแหละ
ไม่ทันได้ไง
ต้องมั่นใจดี
มั่นใจดี
ทานไม่ทานขึ้นเวที
ทาน
อาทิตย์ต่อ
เราต้อง
ไม่ทันก็
อาทิตย์
ขึ้นเวทีเราต้องเป็นมืออาชีพ
ต้องทาน ทานไม่ทันก็ต้องทานอยู่ดีแหละ
ทันไม่ทันก็ต้องทันแล้วไม่แล้วพอเมษาเสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งบอสก็ต้องมีงานอีกอาทิตย์หนึ่งบอสก็ต้องมีงานมีงานมีงานอ่ะ
สู้
จริง
โอ้ชีวิตมีอะไรต้องเยอะ
ๆไม่ได้ขู่ไม่งั้นบอส จะกลับบ้านไปอยู่กับปลีไหม
เลี้ยงปะ
เลี้ยงปลาดุก
เออ
เอฟแปดจะมาแล้วนะ
เออใช่เห็นสัญลักษณ์แล้ว
รู้เปล่ามันมีเวลาอีกไม่นานแล้วนะ
วันที่สิบเมษาใช่ป่ะ ใช่ไหมเห็นเปิดรับสมัครสิบเมษาป่ะ
เขาออแล้ววันที่สิบเนี่ย
ใช่